สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือไปด้วยกันนะคะ ไปที่เมือง Seaham ค่ะ Seaham เป็นเมืองอยู่ทางเหนือ ห่างจากนอตติงแฮมซึ่งเป็นเมืองที่น้องอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆค่ะ Seaham เป็นเมืองชายทะเลนะคะ ขึ้นเหนือขึ้นไปห่างจาก Seaham ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะเป็นนิวคาสเซิล จากนิวคาสเซิลก็จะอยู่ใกล้ๆลิเวอร์พูลนะคะ ค่อยๆขึ้นเหนือไป ตอนนี้เรามาหยุดพักที่จุดพักรถนะคะ คล้ายๆจุดพักรถบ้านเรา แต่ว่ามันจะไม่อยู่ข้างถนนนะคะ จุดพักรถอันนี้มันจะต้องเลี้ยวเข้ามาจากทางที่เราวิ่งอีกทีหนึ่ง ในจุดพักรถนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะว่าเอ่อมีอะไรให้เรารับประทานบ้างในจุดพักรถอันนี้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในจุดพักรถนะ เราก็จะเห็นมีเยอะแยะเลยร้านอาหารต่างๆ มี เค เอฟ ซี มีร้านขายซูชิก็มีนะคะ อาหารจีน โอ้ สารพัดนึก แล้วก็ยังมีให้แวะเล่นหยอดเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงนะคะ แล้วก็มีที่นั่งจัดสรรให้สำหรับผู้ที่ไม่อยากจะเอาของเข้าไปกินในรถก็มานั่งพักผ่อนยืดเส้นยืดสายตรงนี้ได้นะคะ ก่อนที่จะไปถึง อันนี้ที่บ้านก็มาเลือกซื้อน้ำดื่ม ซื้อแซนด์วิช ซื้ออะไรเข้าไปทานพักผ่อนกลางทางนะคะ ก่อนที่จะไปถึงนะ และเดี๋ยวเราก็จะไปเดินทางกันต่อนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Where are we now, Jess? Seaham. อันนี้เป็นทะเลที่ Seaham นะคะ เช้านี้ไม่มีคนมาเลย มีอยู่หนึ่งคน อันนี้เราลงมาใกล้ๆกับทะเลแล้วนะคะ ใกล้ๆทะเลเนี่ยหินมันก็จะเป็นสีที่ต่างจากหินที่อยู่ห่างๆจากทะเล เพราะมันจะถูกน้ำกัดเซาะ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมจัสมินก็จะได้หินสีต่างๆ เขาอนุญาตให้เก็บกลับบ้านได้นะ จัสมินก็จะเก็บกลับบ้านไปบ้าง เอาไปทำสร้อยทำอะไรสวยงาม เพราะว่าทะเลที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อด้านหินนะคะ มีหินต่างสีต่างชนิดเยอะมาก แล้วจะมีหินใสๆที่แบบว่ามันจะเปลี่ยนสีแล้วยังเป็นใสๆอยู่อย่างเงี้ย สีเขียว สีใสๆ เมื่อวานนี้จัสมินก็หาเจอสีใสๆ แล้วก็เขาจะเอามาทำเป็นสร้อยเขาเรียกว่าซีม ซึ่งขึ้นชื่อมากเลย คนจะรู้เลยว่ามาจาก Seaham นะคะ อ่า น้ำเย็นไหมจัสมิน เย็นไหมลูกน้ำ very น้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ น้ำขึ้นมาสูงแล้ว อ่าเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องกินเราต้องหาที่กินที่อร่อยๆให้ได้ อันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารเช้าที่ลองมาหลายร้านแล้วนะ แต่ว่ามาติดใจร้านเนี้ย ร้านนี้ชื่อร้าน Eden Art วันนี้อากาศดีเขาเอาโต๊ะออกมาตั้งข้างนอกนะ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือ ขนมปังทุกอย่างเป็นโฮมเมดหมดเลย เราก็เข้าไปเนี่ยกลิ่นขนมปังหอมฟุ้งเลย เขาจะมีแบบมีสโคนน่ะนะคะก็คือขนมปังแบบฟูๆถ้วยฟูๆอยู่ชั้นบนน่ะ มีแบบหน้าชีส หน้าเชอร์รี่ แล้วแต่ที่เราชอบเลย แล้วก็มีพาย คือมีขนมเค้กทุกอย่างโฮมเมดหมด เข้าไปในร้านก็จะแบบตกแต่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตอนนี้เราสั่งอาหารแล้วนะคะ แล้วเราก็มานั่งรออาหารเช้าของเราสั่งง่ายๆ เดินมาที่เคาน์เตอร์ มีเมนูวางอยู่บนเคาน์เตอร์เลย แล้วก็เลือกเอาจากเมนูเลย แล้วก็รสชาติงามมาก รสชาติดีมาก นอกจากรสชาติดีแล้วอาหาร อ่า อ่า ราคายังดีงามนะคะ อาหารที่สั่งวันนี้คือ Egg Benedict ก็จะมีขนมปังอยู่ข้างล่าง มีไข่อยู่ข้างบน แล้วก็ราดซอสแบบกึ่งชีส ผสมมายองเนส สั่งซุปมาด้วย เป็นซุปมันหวานนะคะ แล้วก็มีขนมปังคล้ายๆ toast แต่ไม่ใช่ toast เห็นไหม เขาทำขนมปังเขาเองเป็นกึ่งบาเก็ตนะ แล้วก็ทาเนย นอกจากนี้พอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยมันจะมีแบบให้ซื้อของกลับบ้านได้ด้วยนะ เป็นของประดับสวน นู่นนี่เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นแบบเป็นก้าน แล้วก็เป็นดอกไม้ปลอม เป็นอะไรเงี้ย เอาไว้ปักในสวนนะคะ หรือว่ามีแบบ เห็นไหม มีสัตว์เล็กๆ แกะสลักจากไม้นะคะ ก็จัสมินชอบ จัสมินชอบสัตว์ นางก็บอกน่ารักดี อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ตัวละสามปอนด์ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย สนใจซื้อกลับบ้าน ไอ้ก้านๆนั่นก้านละเจ็ดปอนด์นะ เอาไปปักตรงสวน หรือก็จะมีแบบ เนี่ยเห็นไหม นอกจากนี้ก็ยังมี อ่า เรียกว่า Dream Catcher เป็นตัวที่แบบเขาบอกว่าสำหรับคนที่ฝันร้ายเอาไปห้อยที่หัวเตียงใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าดักให้แบบมีแต่ฝันดีๆเข้ามาแล้วก็ให้ฝันร้ายออกไปนะ
ร้านที่ไม่อยากให้พลาดอีกหนึ่งร้านก็คือร้านไอศครีมค่ะ อยู่ข้างๆกับร้านอาหารเช้าเนี่ยแหละ เขามีโคนที่เขาทำเองเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็มีรสชาติไอศครีมที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวัน วันนี้เราสั่งไอศครีมรสชาติกล้วยมาอร่อยนะคะ ติดใจ แล้วก็มีรสชาติเช่นราสเบอร์รี่ผสมสตรอเบอรี่แล้วก็ผสมเจลลี่ยาธาตุด้วยนะคะ ซึ่งก็รสชาติก็แปลกๆดี อันนี้สั่งวัฟเฟิลมาทุกอย่างเป็นโฮมเมดหมด ก็ปิดทริปด้วยไอศครีมหรรษามีความสุขค่ะ Seaham นะคะก็เป็นเมืองเล็กๆ อบอุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินทางขึ้นเหนือ จะไปลิเวอร์พูลจะไปนิวคาสเซิลแนะนำแวะที่ Seaham สักวันหนึ่งนะคะ วันหนึ่งก็น่าจะพอและน่าจะเดินทางได้รอบนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีทะเลสวยๆ มีหินหลากสีนะ ถ้ายืนกับทะเลนานๆเนี่ยก็จะได้เจอปลาโลมาด้วยนะคะ แมวน้ำด้วย แล้วก็คนก็มีอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ลองมาเที่ยว Seaham สักครั้งหนึ่งนะคะ น่าจะได้ความสุขกลับบ้านนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่